การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอดู energy ของตัวคุณกันก่อนเป็นอย่างไรกัน หากตรงไปฟังกันต่อ หาก energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะนะคะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตาม เพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลย คุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณรู้สึกว่าคนรอบข้างของคุณเยอะมากเลย แต่คุณกลับรู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณจริงๆ คือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณรู้สึกว่า โอ้โห คนรอบข้างนี่เยอะมากๆเลย ทั้งคนที่เดินสวนกัน คนบนรถเมล์รถไฟฟ้า คนในตลาดอย่างเงี้ย มันเยอะ มันวุ่นวาย มันแบบพลุกพล่าน มันคนมันโอ้โหเยอะมากๆ แต่คุณกลับรู้สึกโดดเดี่ยว คุณกลับรู้สึกแบบ อืม เหงา กลับรู้สึกว่ามันชีวิตคืออะไร มีการตั้งคำถามว่า เออ ในตอนนี้เราทำแบบนี้เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อใคร แล้วความสุขจริงๆคืออะไร มัน มันพอดีแล้วหรือยังกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ แล้วเราจะไขว่คว้าอะไรไปมากกว่านี้ไหม คนเรารู้จักพอหรือยัง คือหมายถึงว่าคนเราในที่นี้คือคุณไม่ได้ว่าให้ใครนะ คุณตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่า ถ้าคุณไปถึงจุดนี้แล้ว แล้วมันจะถึงจุดสิ้นสุดหรือยัง หรือมันจะต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการตั้งคำถามกับตัวเอง มีการสงสัย มีความเหงา มีความรู้สึกกังวลอยู่เหมือนกัน กังวลในที่นี้คือเหมือนคิดเยอะ คิดตั้งคำถามอะไรต่างๆนานากับตัวเองอะค่อนข้างเยอะ มันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าอยากปล่อย <laughs> อยากปล่อยโฟลว์ อยากปล่อยให้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ อะไรมันจะเกิดขึ้นหรืออะไรจะคงอยู่จะดับไป คุณก็อยากปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้น ตามวัฏจักรของมันอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรกัน เป็นเกี่ยวกับเรื่องความคิดทัศนคติของตัวคุณ การที่คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ การที่คุณสามารถรักตัวเองแล้วก็ชื่นชอบเคารพตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณจะมีมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต มี passion ใหม่ๆ หลังจากนี้คุณจะได้เจอบทเรียนใหม่ๆ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการตั้งคำถามว่าเออแล้วชีวิตของเรามันจะเป็นยังไงต่อเหมือน feel แบบคนหมด passion นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ passion มาเต็ม หลังจากนี้คุณจะเจอกับ เส้นทางใหม่ๆ คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ ชีวิตของคนเรามันคืออย่างนี้ นี่แหละคือชีวิต นี่แหละคือสิ่งที่คุณปรารถนา นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย สนุกว่ะ มันสนุกแฮะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง เหมือนได้รับบทเรียนใหม่ๆ เหมือนได้เจอกับอะไรใหม่ๆ แล้วเหมือนมีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองมากขึ้น เซนส์ของคุณดีขึ้น เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองได้เยอะขึ้น แล้วคุณรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตอะ คุณ คุณรู้สึกสนุกอะว่า เออ นี่แหละ มันก็คือชีวิตเนาะ อาจจะมีเศร้าบ้าง ผิดหวังบ้าง แต่ไม่ว่าจะเศร้าหรือดีใจหรือผิดหวังอะ สุดท้ายมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราโตขึ้น มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราอะก้าวหน้าได้มากขึ้น คุณกลับรู้สึกแฮปปี้กับ กับตัวเอง คุณกลับรู้สึกว่า เออ ยิ้มอะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขหรือจะยังไงก็ตาม คุณก็รู้สึกว่า เออ ชีวิตของคนเรามันก็แค่นี้เนาะ เออ ไม่เป็นไร เราวันนี้เรานอย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมา เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ดังนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณคือทัศนคติ มุมมองในการใช้ชีวิต อาจจะโตขึ้น คุณอาจจะได้เจอได้เห็นได้พบกับอะไรบางอย่างที่มันมาดึงสติคุณ มันมาเตือนชีวิต หรือมันมาเตือนสติของคุณให้คุณเนี่ยได้อยู่กับปัจจุบัน คุณไม่ได้มองย้อนไปในอดีต แล้วก็ไม่ได้โทษตัวเองในอดีตแล้ว แล้วก็ไม่ได้มองไปยังอนาคตว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง หรือมันจะต้องยังไง คือไม่ได้หมายความว่าคุณไม่วางแผนนะ คุณก็วางแผนดำเนินชีวิตของคุณปกติ เพียงแต่ไม่ได้เอาใจไปผูกไว้กับอดีต ไม่ได้เอาใจไปผูกไว้กับปัจจุบัน ไม่ได้คาดหวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ไม่ได้มานั่งคิดหรือกังวลว่ามันจะเป็นยังไงต่อ แล้วมันจะยังไงเราจะจัดการได้ไหม คือคุณไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นแล้ว อืม คุณปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นน่ะ แต่เป็น energy ที่บวกนะ เป็นพลังงานที่บวกมากๆ แล้วมัน มันทำให้คุณ fulfill มันทำให้คุณมีแรง มีกำลังใจในการแบบฮึดสู้ หรือมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่ออย่างเงี้ยค่ะ